สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ ชีวิตอยู่เมืองกรุงนะคะ <laughs> เนาะพี่น้อง ตอนนี้มะลิกำลังมาหาน้องอ้อมอยู่ที่ทำงานนะคะ อันนี้เป็นหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ เป็น นี่ค่ะ ทางขึ้น โอ้ย เมื่อย เมื่อยค่ะ นี่เด้อพี่น้อง ภาพก็สิเข้มหน่อย โอ้ย เมื่อย <sighs> นะคะ เดี๋ยวเข้าไปหาน้องอ้อม เพราะว่านัดกันตอนแลงสิไปหมอลำนำกันค่ะ ตอนแลงสิไปหมอลำนำกัน ปกติน้องอ้อมเลิกงาน 3 ทุ่มครึ่ง แต่ว่าน้องอ้อมจะเลิกงานก่อน เข้าไปดูหมอลำพร้อมกันนะคะ พี่น้อง พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะ อีหล่าติดเล็บ เล็บที่มะลิเฮ็ดไปให้นะ ขึ้นลิฟต์ทางไหนเนาะ เล็บที่มะลิเฮ็ดไปให้นะ อีหล่าติดเล็บแล้วนะคะ อีหล่าติดไปออกรายการนั่นน่ะ อีหล่าติดไปออกรายการ <sighs> อิหยังเกาะ ก็มาดิครับ รายการก็มาดิครับนะ แต่ว่านิ้วนางนะ มันสิเบิ่งคือใหญ่ๆ อะนะ อีหล่าติดผิด ปกติแล้วนิ้วที่มีโบนิ้วนางนะ เป็นนิ้วกลางพี่น้อง เป็นนิ้วกลาง ปกตินิ้วนางน่ะเป็นนิ้วกลาง แล้วอีหล่าเอามาติดนิ้วนาง มันก็เลยคือใหญ่เล็บนะ มันก็เลยคือใหญ่พี่น้อง โห ดีใจเด้ ดีใจที่เห็นอีหล่า ดีใจที่เห็นอีหล่าติดเล็บ มะลิก็ซ้อมซ้อมเด้ มะลิซ้อมเบิ่งอยู่ค่ะ มะลิซ้อมเบิ่งอยู่ว่าอีหล่าสิติดเล็บบ่นะคะ มื้อนี้มะลิเห็น มะลิเห็นติด มะลิจำได้เลยค่ะ งาน แต่ก็ต้องขอบใจน้องฟ้าเนาะนะคะพี่น้อง เพราะว่าน้องฟ้าเป็นคนที่เฮ็ดให้นะคะ มะลิก็เป็นคนที่เอามาส่ง เอามาให้ อย่างเงี้ย แต่ก็ต้องขอบคุณน้องฟ้านะ น้องฟ้าให้เนาะ ต้องขอบใจน้องฟ้า เดี๋ยวสิให้น้องฟ้า มะลิเพิ่งเห็นนะ อีหล่าโพสต์รูปตั้งแต่เช้าๆ พุ้น มะลิเพิ่งเข้าเห็น มะลิเพิ่งเลื่อนเฟซแล้วก็เห็น เพราะว่ามะลิมาฮอดกรุงเทพฯ แล้ว มะลินอนเพิ่งตื่นนะคะ นอนเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งเลื่อนเฟซแล้วก็เพิ่งเห็นอีหล่าโพสต์รูป อ้าว อีหล่าติดเล็บเฮาเฮ็ดให้นี่หว่า ถึงมันสิบ่แม่นของที่แบบใหญ่มากมายอะไรนะคะ แต่ว่าก็ดีใจเนาะ ก็ดีใจที่เฮาเฮ็ดไปให้แล้ว ก็อีหล่าก็เอามาติดจังซี้น่ะนะเนาะ ก็ดีใจเด้อพี่น้องนะคะ ดีใจอีหลี เพราะว่ารอบที่งานเปิดวงนะ มะลิเอาไปให้นะ เล็บบ่พอดี อีหล่าก็เลยบ่ได้ใส่ มะลิเฮ็ดไปใหม่ ก็มะลิก็ลุ้นอยู่ว่าอีหล่าสิติดเล็บที่เฮาเฮ็ดไปให้บ่จังซี้น่ะนะพี่น้องเนาะ ลุ้นอยู่ แต่ว่ามื้อที่มะลิเอาไปให้มื้อนั้นนะ มื้อที่อยู่อันศรีสะเกษนะ อยู่กันทรลักษ์นะ อีหล่าว่างาม อีหล่ามัก อีหล่าบอกจังซี้นะ อีหล่าคือสิแบบว่าเตรียมเล็บอันนี้เอาไปไว้ติดออกรายการจังซี้น่ะนะเนาะ มื้อนี้ก็มะลิก็เห็นอีหล่า เห็นอีหล่าติด มันดีใจนะคะ มันดีใจเนาะ มันดีใจที่เฮาก็ตั้งใจเฮ็ดให้อีหล่า ตั้งใจเฮ็ดให้แล้วก็อีหล่าก็มาใส่ มาติดจังซี้น่ะเนาะ นี่แหละครับว่าของไม่ต้องยิ่งใหญ่มาก แบบสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบอีหล่าใส่ใจ FC นะคะ พี่น้องค่ะ เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่มะลิภูมิใจ ที่มะลิได้ติดตามอีหล่า ที่มะลิได้เป็น FC อีหล่านะคะ ฮักบ่ผิดคนพี่น้อง ฮักบ่ผิดคน ดีใจนะ <laughs> เนาะ เวลาเฮาเฮ็ดเล็บให้ลูกค้าคือกันเด้ เวลาเฮ็ดแล้วเห็นเล็บแบบเขางามจังซี่น่ะนะ
รุ่นหนึ่งมีหกคู่
เห็นเล็บเขางามน่ะนะ เฮาก็ดีใจ แต่อันนี้เป็น อีหล่าเป็นคนดังที่ทั่วประเทศที่มีแต่คนฮักอีหล่าเนาะ มะลิก็เอามาให้ โดยที่มะลิก็มักเฮ็ดเล็บ แล้วก็เห็นอีหล่ามักติดเล็บ มะลิก็บ่ได้คิดอีหยังหลายเนาะ แต่ไม่รู้ว่าน้องจะติดหรือไม่ติดนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว อีหล่าก็มาติดเนาะ มันเป็นอีหยังที่ภูมิใจเนาะ มันเป็นอีหยังที่ภูมิใจเด้นะคะ พี่น้องค่ะ ฮักบ่ผิดคนอีหลี อย่างน้อยเราก็ไม่ผิดหวังนะพี่น้อง อย่างน้อยเฮาก็บ่ผิดหวัง อย่างน้อยเฮาก็ เฮาเฮ็ด ถึงมันสิบ่มากมายอีหยัง แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปให้อีหล่าแล้ว อีหล่าก็ฮับเอา อีหล่าฮับเอาแล้ว แล้วก็อีหล่าก็ยังเอาไปติด เอาไปติด แล้วก็มาถ่ายโชว์เฮาแหม ยกมือจังซี่แหละ ยกมือจังซี่แหละ <laughs> มาถ่ายโชว์เฮานะคะ พี่น้อง ดีใจค่ะ พี่น้องคะ มื้อแลงเจอกันเด้อค่ะเด้อ หมอชิตนะคะ หมอชิต มื้อแลงเจอกัน อย่าลืมไปฟังเพลงเด้อค่ะเด้อ หอบฝันมาหลังฮ้าน น้องแสงจันทร์โคเวอร์เพลงอีหล่าเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมไปฟังแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้มะลิเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะ มะลิบ่ได้เปิดแมสนะคะ เพราะว่าคนมันหลายเนาะ มะลิมาผู้เดียว มะลิบ่รู้ว่าไผเป็นไผเนาะนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมะลิสิขึ้นไปหาน้องอ้อมก่อนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะนะคะ บ๊ายบาย